หมายถึงว่าใบขับขี่ 5 ปียังไม่หมดอายุ ถ้าเหลืออีก 5 เดือนเนี่ยมันจะหมดอายุแล้วยังทำได้อยู่ไหมครับเดี๋ยวมาดามขอใช้เคสลูกค้าของมาดามนะคะ เคสนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยใบขับขี่เนี่ยเหลืออายุแค่ประมาณ 3 เดือนนะคะ น้องคนนั้นก็บอกว่าแปลประทับตาเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองไปยื่นดู ถ้าทำได้ก็โชคดีไป แต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับนะคะ เคสนั้นนะคะลูกค้าก็มาใช้งานบริการแปลนะคะ ซึ่งโดยปกติถ้าเอกสารไม่หมดอายุเนี่ยมันก็สามารถนะคะส่งแปลประทับตาได้เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ และเคสนั้นนะคะก็เอาไปยื่นนะคะที่ขนส่งเกาหลี ผลปรากฏว่านะคะเจ้าหน้าที่ขนส่งรับเรื่องนะคะ และก็เปลี่ยนเป็นใบขับขี่เกาหลีได้เลยภายในวันนั้นนะคะ เคสนั้นก็สรุปแล้วก็คือทำได้นะคะ ดังนั้นใครที่อยากจะลองนะคะ เสี่ยงยื่นดูก่อนเลยนะคะ ได้เอกสารแล้วไปติดต่อขนส่งเลยนะคะ ในวันนั้นเลย หรือนะคะใครที่เอาเป็นว่านะคะ อยากถามก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์น้องก็ต้องไปติดต่อขนส่งที่น้องอาศัยอยู่นะคะว่ามันสามารถทำได้ไหมนะคะ แต่โดยทั่วไปมาดามคิดว่าถ้าเอกสารไม่หมดอายุก็น่าจะได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ความชัวร์ก็นะคะลองไปสอบถามขนส่งที่ตนเองอยู่ก่อนได้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะงานแปลใบขับขี่ประทับตานะคะมาดามส่งเอกสารไปให้น้องแค่ส่งเอกสารมานะ หลังจากที่น้องได้รับเอกสารที่มาดามแปลประทับตาครบแล้วเนี่ยนะคะ เพียงแค่นำเอาไปยื่นติดต่อที่ขนส่งเกาหลีนะคะ รายละเอียดขั้นตอนว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ มาดามส่งให้ค่ะใครสนใจงานแปลนะคะ ใบขับขี่แบบนี้นะคะทักมาที่คอนแทคของมาดามตรงนี้ได้เลยค่ะ